ขอเริ่มเรื่องย้อนหลังไปนิดหนึ่ง ว่าเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นนั่งประทับแล้ว พระกสาวกทั้งสองและภิกษุที่เหลือนั่นนั้นทั้งหลายเหล่านั้น นั่งบนอาสนะที่บรรดาฤาษีจัดแล้วแก่ตนแก่ตน สำหรับท่านสรทดาบสได้ถือฉัตรดอกไม้ใหญ่ ยืนกั้นเหนือพระเศียรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอธิษฐานว่าขอสักการะของพวกชฎิลนี้จงมีผลใหญ่ อันนี้วันก่อนผมเตือนท่านไว้แล้วว่าเวลาเขาใส่ใครเขาใส่บาตรเขาทำบุญเขาถวายของ ก็ขอให้ทุกท่านสำรวมจิต ให้ดีที่สุดผ่องใสที่สุดตามที่จะพึงผ่องใสได้ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน ถึงกับเป็นเป็นการสนองคุณงามความดีของท่านทั้งหลายที่ให้การสงเคราะห์ ได้ว่าตามที่ผมแนะนำไปรู้สึกจะยาวไป ควรจะเอาอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา องค์นี้ที่ท่านตรัสว่าขอสักการะของชฎิลนี้ เราก็คงคนควรจะคิดว่าอธิษฐานว่าขอสักการะของท่านผลผู้มีคุณนี้จงมีผลใหญ่ อย่างนี้จะมีผลเพราะเป็นการสนองความดีของท่านด้วยความดีของเรา จงอย่าเห็นแก่ลาภสักการะและจงอย่าถือเอาราคาสิ่งของที่เขาให้เป็นสำคัญ เมื่อจะรับผลจากท่านผู้สงเคราะห์จงถือกำลังใจเป็นใหญ่ถือว่าของที่ท่านให้นั้นเป็นของที่ดีที่สุดที่ท่านจัดมาแล้ว ฟังต่อไป เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาพระองค์ได้ทรงอธิษฐานดังนี้แล้วจึงเข้านิโรธสมาบัติ สองพระกสาวกก็ดี ภิกษุทั้งหลายนอกนั้นที่เหลือก็ดีทราบว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์เข้าสมาบัติแล้วต่างคนต่างก็เข้าสมาบัติด้วย เป็นอันว่าทั้งหมดก็เข้า นิโรธสมาบัติเหมือนกัน ความจริงนิโรธสมาบัตินี่เราจะใช้ระยะสั้นก็ได้ยาวก็ได้ จะเข้าไปสองสามนาทีสิบนาทียี่สิบนาทีก็ได้เจ็ดวันแปดวันก็ได้หลายหลายสิบปีหลายร้อยปีก็ได้ เป็นเรื่องไม่ใช่ของแปลก นี่ผมว่าอย่างนี้ เอาละท่านจะว่าแปลกหรือไม่แปลกก็ช่างผมว่าไม่แปลก เป็นของที่เราจะควรทำกันได้อย่างไม่ยากนัก ต่างองค์ต่างเข้านิโรธสมาบัติเมื่อสมเด็จพระตถาคตประทับนั่งเข้านิโรธสมาบัติตลอดเจ็ดวัน บรรดาพวกอันเตวาสิก เมื่อถึงเวลาที่เที่ยวไปภิกษา เมื่อบริโภคมูลพราผลในป่าแล้วก็ยืนประคองอัญชลีอันเตวาสิกนี่หมายถึงว่าลูกศิษย์ของ ท่านสรทดาบส ยืนประคองอัญชลีคือยืนพนมมือ แสดงความเคารพแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและบรรดาพระภิกษุสงฆ์ท่านหลาย ทั้งหมด ฝ่ายสรทดาบส ไม่ยอมไปสู่ที่ภิกษาจารย์ หมายความว่าวันนั้นนะพระพุทธเจ้าเสด็จไปท่านยังไม่ได้ฉันอาหารกัน ชฎิลหรือว่าฤาษีทั้งหมดยังไม่ได้ฉันอาหาร พระพุทธเจ้าไปก่อนเวลา บรรดาลูกน้อง เห็นว่าพระเข้านิโรธสมาบัติเกรงว่าจะหิวไปหาผลไม้มาฉันก่อน แล้วก็มายืนนมัสการฝ่ายพระอาจารย์คือสรทดาบสเห็นว่าพระพุทธเจ้าเข้านิโรธสมาบัติและพระทั้งหมดเข้านิโรธสมาบัติเหมือนกัน ท่านก็ไม่ยอมละไปถือว่าพระยังไม่ฉันเพียงใดท่านก็ยังไม่กินเพียงนั้น เมื่อมันจะตายก็เชิญตายกำลังใจอย่างนี้ในบรรดาท่านทั้งหลาย จำเอาไว้เวลาที่ปฏิบัติธรรมนะอย่าห่วงร่างกายเกินไป คือผมใช้คำว่าอย่าห่วงร่างกายเกินไปร่างกายนี้ต้องห่วง แต่ว่าอย่าห่วงให้เกินพอดี จึงคิดไว้เสมอว่าร่างกายของเรานี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราร่างกายไม่มีในเราเราไม่มีในร่างกาย แล้วก็ถ้าเราเกาะมันเราก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายแบบนี้ตลอดเวลา ถ้าถึงเวลาที่กำลังใจของเราจะเข้าถึงความดีได้ เราจะปล่อยภาระที่มีความห่วงใยในร่างกายนั้นเสีย ในที่สุดเราก็เข้าถึงจุดของความดีข้อนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ กำลังใจอย่างนี้แหละเป็นกำลังใจที่พวกเราควรจะตั้งกันไว้ควรจะคิดกันไว้ อย่าทำใจให้โลเล ผมน่ะสลดใจบางท่านนะ บางทีไม่รู้กาลไม่รู้สมัยไม่รู้สถานที่ ทั้งๆที่แนะนำสั่งสอนกันอยู่ทุกวันอย่างนี้ก็ยังทำตนนอกรีดนอกรอยอันนี้ผมรู้ ฟังกันไว้จำกันไว้และปฏิบัติกันไว้ด้วยสิ ไม่ใช่ผมจะไม่รู้นะผมรู้แต่ยังไม่ถึงเวลา บางทีผมหายเหนื่อยสักนิดหนึ่ง หายเหนื่อยสักหน่อยเวลานี้มันเหนื่อยมากไม่มีเวลาพักผ่อน ว่ากันต่อไปสำหรับพระอาจารย์ไม่ยอมฉันอาหาร กั้นฉัตรดอกไม้อยู่อย่างนั้นแหละ ให้เวลาล่วงไปโดยที่มีปีติคือความอิ่มใจ และสุขตลอดเจ็ดวัน จะลืมว่าท่านสรทดาบสท่านได้สมาบัติแปด แล้วก็ได้พิญญาห้าเป็นพิญญาโลกีอภิญญาที่เราเรียกว่าหกจะพบหกได้ก็ต้องมีอาสวัคยญาณเป็นพระอริยเจ้า แต่นี่ท่านยังไม่ใช่เป็นพระอริยเจ้าท่านมีอภิญญาห้าและสมาบัติแปด ฉะนั้นการจะยืนอยู่ด้วยการอธิษฐานแบบนั้นเจ็ดวันเป็นของไม่ยาก เป็นของทำง่าย ต่อไป เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา เสด็จออกจากนิโรธสมาบัติแล้ว ตรัสเรียกพระนิสภเถระ และพระ พระอัครสาวกผู้นั่งข้าง ขวานะ ได้รับสั่งว่านิสภะ เธอจงทำโมทนา อาสนะดอกไม้แก่บรรดาดาบสทั้งหลายผู้ทำสักการะ พระเถระมีใจยินดีประดุจจะหนึ่งแม่ทัพใหญ่ ประสบลาภใหญ่ จากสำนักของพระเจ้าจักรพรรดิราช ตั้งอยู่ในสาวกบารมีญาณ เริ่มอนุโมทนาอาสนะดอกไม้คืออานิสงส์ที่จัดอาสนะด้วยดอกไม้เนี่ย ท่านโมทนาท่านโมทนาว่ายังไงบาลีไม่ได้บอกผมก็ไม่บอกเหมือนกัน ในที่สุดแห่งเทศนาของพระนิสภเถระนั้น สมเด็จพระภควันได้ตรัสเรียกพระ สาวกองค์ที่สองได้รับสั่งว่า ภิกขุเวดูก่อนภิกษุ ทั้งหลาย แม้เธอจงแสดงธรรม พระอโนมะเถระเป็นอัครสาวกฝ่ายซ้ายได้พิจารณาพระพุทธวจนะ คือพระไตรปิฎกแล้วก็กล่าวธรรม ด้วยพระธรรมเทศนาของอัครสาวกทั้งสองการตรัสรู้มิได้มีแด่บรรดาดาบสแม้แต่รูปใดรูปหนึ่ง เพราะว่าบรรดาดาบสรูปใดรูปหนึ่งทั้งหมด ดาบสทั้งหมดนี้เป็นผู้ได้ปัญญาสมาบัติและสมาบัติแปดหมด แต่ฟังเทศจากอัครสาวกทั้งสองแล้วแทนที่จะได้บรรลุมรรคผลกลับไม่ได้บรรลุมรรคผล ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเป็นพระที่เป็นดาบสที่มีกำลังใหญ่ แล้วก็ต้องเป็นดาบสที่เป็นวิสัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจะทรงสงเคราะห์เอง จึงจะมีมรรคมีผล ถ้าเรื่องนี้ท่านสงสัยแล้วก็วันหน้าอาจจะมีโอกาส จะได้พูดให้ฟังวันนี้ตั้งใจจะว่ากันสองตอนให้จบไปเลย ครั้นองค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดาตั้งอยู่ในพุทธวิสัยไม่มีปริมาณ คำว่าพุทธวิสัยวิสัยพระพุทธเจ้าเนี่ยหาประมาณไม่ได้มากมายเหลือเกิน จึงได้เริ่มแสดงพระธรรมเทศนา ในการจบพระธรรมเทศนา บรรดาชฎิล เจ็ดหมื่นสี่พัน ยกท่านสรทดาบสเสียทั้งหมดบรรลุอรหันต์ทั้งหมด องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงเหยียดพระหัตถ์และตรัสว่าเธอทั้งหลายจงเป็นภิกษุมาเถิด ทันใดนั่นเองผมและหนวดของบรรดาชฎิลทั้งหลายเหล่านั้นก็อันตรธานไปแล้ว บริขารแปดที่สำเร็จไปด้วยฤทธิ์ก็ลงมาสวมกายของพระพวกนั้น อันนี้ท่านสงสัยไหม ได้เคยผ่านมาแล้วที่พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเรื่องของฤทธิ์แล้วก็อย่าเข้าไปสนใจ ถ้าจิตใจของเราไปเปรียบเทียบกับท่านผู้มีฤทธิ์เราบ้าเปล่าๆไม่มีประโยชน์ ฟังไปแล้วก็คิดไปแล้วก็ทำตามถ้าอยากจะรู้นะทำสมาบัติแปดให้ได้ ทำอภิญญาให้ให้ได้มันเป็นของไม่ยาก สำหรับเราเอาจริงกันถ้าจิตใจของบรรดาท่านทั้งหลายที่กำลังรับฟังคือคนที่ในวัดของเราทั้งหมดเนี่ย เพราะว่าถ้าสนใจจริงๆตั้งใจจริงๆเรื่องสมาบัติแปดนี่มันเล็กเหลือเกิน สำหรับอภิญญานี่ผมก็ยังหนักใจนิดเพราะต้องใช้ความพยายามมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญญชน์สามสัญญชน์ห้าสัญญชน์สิบเป็นของไม่ยากเพราะพูดกันไปพูดกันมาอยู่ตลอดเวลา เว้นไว้แต่พวกท่านทั้งหลายจะไม่สนใจในความดีเท่านั้น ที่จะไม่ได้ที่จะเห็นได้ว่าเวลาเขาเปิดโทรทัศน์ก็ไปนั่งออกที่หน้าโทรทัศน์บ้าง เวลาเขามีคนที่ร้านค้าก็ไปนั่งชุมนุมกันที่นั่นบ้าง เวลาจะพูดจาปราศัยเรื่องอะไรก็ไม่ได้ดูละไม่ได้ดูหน้าดูหลังไม่ดูกาลเวลาไม่ได้ดูบุคคล อันนี้แสดงว่าบุคคลประเภทนั้นไม่ได้มีความเข้าใจและไม่ได้สนใจในสมณวิสัย จึงได้ดีไม่ได้ ไม่มีทางใดที่จะได้ดีเพราะขาดการระมัดระวัง ถ้ามีการสำรวมอยู่ปฏิบัติตนอยู่ในจรณะสิบห้าและสมาบัติแปดเป็นของเล็ก เพราะจรณะสิบห้านี่จบสมาบัติสี่แล้ว ถ้าได้สมาบัติสี่แล้วเจริญสมาบัติแปดในรูปฌานไม่เกินครึ่งเดือนก็ได้หมด นี่เป็นของง่ายๆจำไว้ดีนะ พิจารณาตัวเองด้วยอัตนาโจทยตานัง ซึ่งเตือนตนได้ตนเองแต่ว่าการเจริญสมาบัติแปดนี้ผมว่ายากกว่าการตัดสังโยคสาม เพราะสังโยชน์สามนี่ตัดง่าย เว้นไม่แต่ว่าเราจะไม่สนใจกันเท่านั้น ดูพวกเราเองนะ ชอบไปออกกันที่ร้านค้าไหม ชอบไปชุมนุมกันที่นั่นไหม ให้ชอบพูดจาปราศัยในการที่ไม่สมควรไหม ชอบดูโทรทัศน์ไหมถ้าชอบแบบนี้ไม่มีทาง เพราะไม่ใช่สมณวิสัยที่จะพึงทำแบบนั้น นี่ตามบาลีที่กล่าวมาว่ามีคำถามสอดขึ้นมาว่าเพราะเหตุไร สถานดาบสจึงไม่ได้บรรลุอรหันต์ด้วยความจริงท่านน่าจะได้บรรลุอรหันต์ เพราะตั้งใจบวชได้ดี ตามพระบาลีท่านก็แก้ว่าเพราะความที่เป็นผู้มีจิตฟุ้งซ่าน นี่สิ จะมาชนพวกเราบางท่านเขาบอกกันบ้าง ที่ยังไม่ได้อะไรกันนะ บางทีอาจจะมีจิตฟุ้งซ่านไอ้จิตฟุ้งซ่านนี่มันเป็นนิวรณ์ นิวรณ์แปลว่าทำเป็นเครื่องกั้นความดี เป็นธรรมฝ่ายอกุศล วันนี้ผมเป็นหวัดนะ เป็นหวัดแล้วก็รู้สึกว่าเพลียมันจะจะลุกนั่งไม่เคยไหว แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อความดีของท่าน แต่ว่าท่านต้องการความดีผมก็พร้อมที่จะสละชีพเพื่อธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทุกขณะ แต่ว่าแต่ผมสละชีพเพื่อธรรมะของพระพุทธเจ้าได้ทุกขณะเพื่อพวกท่านแต่บังเอิญพวกท่านไม่สนใจก็เป็นเรื่องของท่านเองนะครับ เวลาตายไปแล้วไปตกนรกจะไปนั่งบอกว่าเอ๊ะผมไม่ช่วยนะไม่ได้นะ พระพุทธเจ้าว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตน โกยนาโถปโรยาบุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ อัตตาหิสุทันเตนะเมื่อเราฝึกฝนตนดีแล้วไซนาถังและปฏิพังเราย่อมจะได้ที่พึ่งอันบุคคลพึ่งได้โดยยาก ดูคุณเชิดศรีสุขสวัสดิ์ณ อยุธยาหรือคุณอ๋อย ก่อนหน้าโน้นหลายเดือนมันนับเป็นปีแล้วก็พร่ำบ่นแต่เพียงว่าต้องการพระนิพพานอย่างเดียวไม่ปรารถนาการเกิด มีความเบื่อหน่ายในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างจิตทำไปเพื่อสาธารณประโยชน์ทั้งหมด นี่เขาเป็นชาวบ้านและเขาเป็นผู้หญิง โดยเฉพาะผู้หญิงเรามักจะโทษกันว่าผู้หญิงเป็นชาติที่ เป็นเพศที่มีความต่ำช้าแต่นั่นไม่จริงพระพุทธองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าผู้หญิงก็เป็นพระพระบุคคล คือเป็นบุคคลที่มีความเจริญสม่ำเสมอกับผู้ชายสามารถจะบรรลุมรรคบรรลุผลได้ เราคุยกันต่อไปได้ยินว่าจำเดิมแต่การนี่ท่านบอกว่าเพราะอาศัยที่ท่านสรทดาบสมีจิตฟุ้งซ่านจึงไม่ได้อรหัตผล ตามพระบาลีกล่าวต่อไปว่าจำเดิมแต่การที่ท่านสรทดาบสนั้น เริ่มฟังพระธรรมเทศนาของอัครสาวกผู้นั่งบนอาสนะที่สอง แห่งพระพุทธเจ้า ตั้งอยู่ในสาวกบารมีญาณแสดงธรรมอยู่ เกิดความคิดขึ้นมาว่าโอ๋หนอ แม้เราได้ฟังได้รับธุระที่พระสาวกรูปนี้ ได้รับในการแสดงในในศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้จะบังเกิดในอนาคต นี่หมายความว่าพอฟังเทศน์ของพระอัครสาวกแล้ว ท่านก็คิดว่าเราเนี่ยหมายอยากจะเป็นอัครสาวกบ้าง ถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเกิดขึ้นในโลกในกาลต่อไปเราต้องการเป็นอัครสาวก อย่างนี้ถือว่าเป็นอธิษฐานบารมีเสร็จแล้ว ถ้าตามพระบาลีถ้าว่าจิตฟุ้งซ่านก็หมายความว่าซ่านโดยการฟังแล้วไม่คิดตาม แต่เห็นว่าท่านเป็นอัครสาวกมีศักดาใหญ่ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงให้โอกาสแสดงพระธรรมเทศนาก่อน จึงเห็นว่างานนี้เป็นงานเด่นมากเราอยากจะเป็นบ้างก็เลยฟังไปแล้วก็คิดไป ไม่ได้บรรลุมรรคบรรลุผล เดี๋ยวก่อน บาลีที่ว่าต่อไปเพราะอาศัยความปริวิตกอย่างนั้น สถานดาบสจึงไม่ได้มีโอกาสที่จะพึงทำการแทงตลอดมรรคผลได้เพราะเวลาฟังไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณา ฟัง แล้วก็คิดว่าเราอยากจะเป็นอัครสาวก ถ้าใช้ปัญญาพิจารณาอย่างบรรดาลูกศิษย์ของท่าน ท่านก็จะได้เป็นอรหันต์ถ้าเป็นไม่ยากด้วยเพราะมีกำลังแก่กล้ากว่าคนอื่น เหมือนกับพวกเราบางท่านละมั้ง ที่ฟังกันอยู่ทุกวันแล้วก็ยังประพฤติตนไม่ดีอยู่บ้าง นี่ผมก็เลิกเกรงใจแล้วนะ งานการท่านดีทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีแต่ไม่ดีหมดหรอก บางท่านก็หลีกหลีกเลี่ยงเลี่ยงเหมือนกัน แต่นี้ที่เราฟังกันทุกวันแล้วทำไมจึงไม่มีผลเพราะเราขาดการใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา นี่ท่านฟังกันคราวเดียวนะท่านได้มรรคได้ผล เราฟังกันวันละสี่ครั้ง ก็ยังยังจะมีบางท่านไปออกันที่ร้านค้าบ้างนั่งแช่อิ่มก็อยู่บ้าง ดูโทรทัศน์กันบ้างมีภาควิจารณ์อะไรกันบ้างไม่ดูการไม่ดูสมัยไม่ดูสถานที่ อย่างนี้เขาเรียกไม่ชื่อว่าสมณะสมณะแปลว่าผู้สงบ อย่างนั้นอย่างนั้นเขาแปลผู้ฟุ้งซ่านไม่ใช่สมณะ ว่ากันต่อไปก็ท่านยืนถวายบังคมองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาแล้ว ในที่เฉพาะพระพักตร์จึงได้กราบทูลว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ภิกษุที่นั่งบนอาสนะ ลำดับพระองค์ ชื่อว่าอะไรครับ สมเด็จพระจอมไตรมีทรงพระนามว่าอโนมัทสี จึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกษุ ผู้ยังธรรมจักรอันเราให้เป็นไปแล้ว ให้เป็นไปตามนั้นบรรลุที่สุดแห่งสาวกบารมีญาณ แทงตลอดปัญญาสิบหกอย่างตั้งอยู่ ผู้นี้ชื่อว่าอัครสาวกในศาสนาของเราคืออัคคะแปลผู้เลิศ เป็นสาวกผู้เลิศกว่าบรรดาสาวกทั้งหลายในศาสนาของพระองค์ ท่านได้ทำความปรารถนาว่าข้าพเจ้า ด้วยผลแห่งสักการะที่ข้าพระองค์ได้ตั้งฉัตร ดอกไม้ ดอกไม้ทำแล้วตลอดเจ็ดวันนี้ขอข้าพระองค์ มิได้ปรารถนาความเป็น ท้าวสักกะคือพระอินทร์ หรือว่าหรือว่าต้องการจะเป็นพรหม แต่ว่าข้าพระองค์ ขอพึงเป็นอัครสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคตกาล เหมือนพระนิสภเถระองค์นี้เห็นไหมล่ะ ท่านตั้งใจจะเป็นอัครสาวกท่านของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง แต่พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าอโนมัทสีท่านมีเสียแล้วนี่ ก็ต้องรอต่อไปเป็นอันว่าวันนั้นจึงไม่ได้อรหัตผล แต่ว่าลูกน้องทั้งหมดเป็นอรหัตผลทั้งหมดพร้อมไปด้วยปฏิสัมภิทาญาณเพราะได้สมาบัติแปด องค์สมเด็จพระวิตมารทรง ส่งพระอนาคตังสยาน นี่คุณฟังคุณไม่รู้เรื่องเป็นนั้นว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าอโนมัทสี เมื่อสดับถ้อยคำของสัทธดาบสดังนี้ จึงได้พิจารณาด้วยอำนาจพระพุทธญาณเอาอย่างนี้ดีกว่าเข้าใจง่าย พระพุทธญาณได้เป็นญาณมีเฉพาะพระพุทธเจ้า พิจารณาว่าความปรารถนาของบุรุษนี้จักสำเร็จหรือไม่หนอ ได้ทรงเห็นว่าผ่านหนึ่งอสงไขย ยิ่งด้วยกำไรแสนกลับไปแล้วจะได้สำเร็จ รออีก หนึ่งอสงไขยกับอสงไขยนี่นับไม่ได้เลยว่าอสงไขยแล้วก็ยิ่งได้กำไรอีกแสนกับ หนึ่งอสงไขยกับแสนกับ จะได้สำเร็จครั้นทรงเห็นแล้วจึงได้ทรงตรัสกับสรทดาบสว่า ความปรารถนาของท่านนี้จักไม่เปล่าประโยชน์ เพราะว่าในอนาคตล่วงไปหนึ่งอสงไขยยิ่งโดยแสนกับ พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระสมณโคดม จะทรงบัติขึ้นในโลก พระมารดาของพระองค์จักมีพระนามว่ามหามายาเทวี พระพุทธบิดาจะทรงพระนามของพระองค์สมเด็จพระจินสีนามว่า เอาใหม่นะ พระพุทธบิดาขององค์สมเด็จพระจินสีทรงพระนามว่าสมณโคดมนั้น จะมีพระนามว่าสุโธทนะมหาราช พระโอรสจะมีพระนามว่าราหุล พระผู้อุปถากจะมีพระนามว่าอานนท์ พระสาวกที่สองคืออัครสาวกจะมีนามว่าโมคคัลลานะ ส่วนตัวท่านจะได้เป็นอัครสาวกของพระองค์นามว่าธรรมเสนาบดีสารีบุตร ครั้นทรงพยากรณ์ดาบสนั้นแล้วได้ตรัสธรรมกถามีภิกษุสงฆ์แวดล้อมแล้วเหาะไป เป็นนั้นว่าคำพยากรณ์ขององค์สมเด็จพระจอมไตรเนี่ยทรงบอกละเอียดรู้ละเอียดญาณนี้จะมีเฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้น กล่าวกันต่อไปว่าฝ่ายสัทธดาบส ไปยังสำนักของพระเถระผู้เป็นอันเตวาสิกแล้ว ส่งข่าวไปแก่สิริวัฒนะสิริวัฒกุดุมพีผู้เป็นสหายว่า ท่านผู้เจริญขอท่านทั้งหลายจงบอกแก่สหายของข้าพเจ้าว่า สัทธดาบสผู้สหายของท่านได้ปรารถนาตำแหน่งอัครสาวกในศาสนาของพระพุทธเจ้า พระนามว่าพระสมณโคดม ซึ่งจะทรงอุบัติขึ้นในอนาคตกาล แทบบาทมูลคือว่าใกล้พระบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าอโนมัทสีแล้ว ท่านจงปรารถนาตำแหน่งอัครสาวกที่สอง ก็แลครั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว ได้ไปโดยข้างหนึ่งก่อนกว่าที่บรรดาพระเถระทั้งสอง ทั้งหลายหมายความว่าไปสู่บ้านเพื่อนเนี่ย ท่านสั่งบรรดาพระที่ได้เป็นอรหันต์ที่เคยเป็นลูกศิษย์ของท่านให้ไปบอกเพื่อนแต่ท่านเองก็ไปเหมือนกัน ไปแล้วได้ยืนอยู่ที่ประตูเรือนของสิริวัฒนะสิริวัฒะแล้ว สิริวัฒะได้กล่าวว่านานนักหนอพระคุณเจ้าของเราจึงมา จึงได้นิมนต์ให้นั่งมาอาสนะ ตนนั่งอาสนะต่ำกว่าแล้วเรียนถามว่าทำไม อันเตวาสิกบริษัทของพระคุณเจ้าทั้งหลายจึงหายไปแล้วพระเจ้าค่ะ เขาจะตอบกันว่ายังไงก็งดไปก่อนนะครับอีกประเดี๋ยวฟังต่อไปเพราะเวลามันหมดเสียแล้ว ต่อจากนี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งใจสมาทานพระกรรมฐานเสียก่อนแล้วผมจะเล่าเรื่องนี้ต่อไป